มาครับได้ไป จัดหาซื้อมาแล้วอิลูเทพก็ละ1,250,000ผมขี้เกียจเดินหาละผมจะทำคลิปไง เฮ้ยผิดตัวผิดตัวเกือบแล้ว อันนี้บวก4ก็จะเป็น 100% โอเคนี่แหละบวกนี่แหละที่เรา ต้อง reset ดวงหน่อยวะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เข้ามาฟึบอย่าขยับซัดเลยไป ไปดูชื่อไปไปไป ไปดิ เฮ้ยไงล่ะ เฮ้ยไงล่ะขายไม่ออกเอามาบวก5ซะเลยเป็นไงเล่า โอเคดวงเรามาแล้ว ตอนนี้ ต้องเป็นคอร์สแล้วล่ะ ดวงเรามากับกล้ามแล้ว ตอนนี้ต้องเป็นคอร์สแล้ว โอเคคอร์สเนี่ยเพื่อนผมทิ้งไว้เนี่ยผมมองว่าคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยผมเอาไปลงกับบวก3เนี่ยเยอะเกินไปนะ ผมเอาไปลงบวก3เยอะเกินไปผมมองว่าบวก2ขึ้นบวก3เนี่ยน่าจะยากไม่แน่ใจนะคิดไปเองหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะให้2บวกก่อน จริงๆผมก็อยากจะให้มันบวก3ไปทีละอย่างแหละ เดี๋ยวผมลองก่อนแล้วกันมีบวกคอร์สอัปเกรดก่อนเลยเนี่ยผมให้ก่อนเลย2ชุด เดี๋ยวผมให้ข้างนี้ก่อนเลย2ชุด ไม่รู้ติดหรือเปล่าถ้าติดก็โชคดีนะ แต่ขอให้ติดเถอะ โอ้โหไม่ติด บวก2ขึ้น3มันน่าจะยากหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมก็สลับกันตีนะจากคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยเอามา10ชุดไม่ติดเลยสักบวกหนึ่ง 30% อารมณ์คล้ายๆแบบ ตีบูทบวก7อะไรประมาณเนี้ย แต่มันเอาจริงมันก็น่าจะติดให้เราสักบวกหนึ่งชื่นใจชื่นใจหน่อยนะเพราะว่าโห10ชุดเนี่ย โอ้โหมันลงทุนเยอะนะผมว่ามันลงทุนเยอะนะ เอาจริงไอ้พวกเนี้ย2ชุดอุ้ยมาว่ะ อุ้ย1บวกว่ะอุ่นใจว่ะอุ้ยรอบนี้มาเร็ว รอบนี้มาเร็วนะ โอเค จบงานไปแล้วประดับหนึ่งนะอันนี้เดี๋ยวออฟเอิร์ฟอะไรเนี่ยให้เขาไปออฟเองแล้วกัน เปลืองตังผม <laughs> โอเค เอาอะไรก่อนดีเอาประดับก่อนแล้วกันเผื่อเขาอยากจะไป เล่นเท้าอื่นเนาะ เอาเป็นประดับก่อนแล้วกัน ขอ เนี่ย5ชุดเนี่ยผมไม่ขอเยอะเลยผมขออีกบวกเดียว ผมขออีกแค่บวกเดียวพอใจเลยแต่ถ้าจะใจดีมา2บวกก็ขอบคุณ แต่ผมอยากได้แค่บวกเดียวเลยอะ ดูว่ามันจะยากแค่ไหน เฮ้ยผมกด กันแตกยังอะเฮ้ยบวก1อ้าว โอ้โห คลิปวิดีโอที่แล้วไม่ติดเลยใช่ไหม คลิปนี้3ชุดติด2บวก เอาหน่อยดิเอากับมันหน่อยดิ โอ้คราวนี้อีก4ชุดเนี่ยกำไรแล้ว หมายถึงกำไรในใจผมนะผมคิดว่า7ชุดผมอยากติดแค่2บวกพอ คือตอนนี้มันโอเคแล้ว แต่ขออีกสักบวกนึงอะ ผมขออีกสักบวกนึงให้ได้ไปต่อวะมีทุนไปทำคลิปอื่นนะ มาให้ครบ3เลยอ่ะเป็นไง เพื่อนผมบอกมาให้ครบ3เลย ต้องเอาหน่อยวะต้องลีลาหน่อยนะไอตีพวกนี้มันแบบมันใจร้อนไม่ได้เลยจริงๆนะรอบที่แล้วผมแบบกดรัวๆใจร้อนแล้วแบบโอ้โหแม่งแบบ โอเค ไม่มาอีก3ชุดยังได้อยู่เหลืออีก3ชุด อีก3ชุด2บวกเลยไหม อีก3ชุด2บวกเลยไหม ต้องกดดีๆนะใครที่กดนี่กดดีนะไอแดงๆเนี่ยเราต้องใช้นะ ไม่งั้นมันหายนะถ้าเราไม่กดกันแตกให้ดีๆเนี่ยระวังนะ โอ้ยเหลือ2ชุดสุดท้ายว่ะ ชุดหนึ่งรวมกันน่ะเนี่ย 2.6 กับ 1.7 เนี่ยประมาณ4ล้านกว่าเลยนะ เราประมาณ4ล้าน3คลิกหนึ่งเนี่ยประมาณ4ล้าน3เยอะอยู่นะ2ชุดนี้ก็โอ้โหเกือบ 10M แล้วนะ เกือบ 9M แล้วอ่ะหลายบาทอยู่หลายบาทอยู่ตี2บวกก็หลายบาทอยู่ เนี่ยอีก2ชุดขออีกสักบวกปะ ขอกำไรอีกสักบวกปะ โอ้โหไม่มาเลยว่ะ ดีนะมันมา2บวกให้ไวๆนะ ขออีกสักบวกหนึ่งได้ไหม นะขอมาอีกสักบวกหนึ่งได้ไหม นานๆมาทีอ่ะนานๆมาทีอ่ะ กว่าจะเก็บไอ้พวกนี้ได้มันใช้เวลานานอยู่นะแต่คนอื่นครับตีไข่น่าจะได้เยอะอยู่มั้งผมเห็นคนอื่นมีเป็นร้อยชุดเลย ไปตีไข่มา มีกันเป็นร้อยชุดเลย ขออีกสักหน่อยนะขออีกสักบวกหนึ่งอะขออีกสักบวกหนึ่ง ขอโอ้โห ยากไหมทุกคนยากไหมยากนะแต่ผมมองว่า7ชุดได้2บวกถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคเลยมาแค่7ชุดได้2บวกเพราะว่าคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ย10ชุดไม่ติดสักบวกเลย แต่ผมไม่ได้ซีเรียสตรงนี้เพราะว่าผมได้กำไรจากตรงนี้แล้วได้บวก5อันนี้มาแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะ โอเคครับผมนะฝากกดถูกใจครับกดติดตามไปด้วยละกันครับผมนะมีคอนเทนต์อะไรนิดๆหน่อยๆก็จะเอามาลงให้ดูนะ อยู่กันไปนานๆนะครับผมนะอีก5วันก็ครบรอบ3ปีแล้วเนาะ โอเคครับผมฝาก เจอใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะ